ผู้จัดการเดินเข้าไปในห้องครัวและบอกให้เหล่าเชฟหยุดสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ ทางร้านบอกว่าลูกค้าเศรษฐีสั่งหยกคอมังกร เขาถามว่าเชฟคนไหนรู้วิธีทำอาหารจานนี้ แต่ไม่มีเชฟคนไหนเคยได้ยินชื่อเมนูพิเศษนี้เลย หัวหน้าเชฟบอกว่าเธอเคยได้ยินชื่อคอหยกมังกร ผู้จัดการถามเธอว่าเธอทำมันได้ไหม หัวหน้าเชฟบอกว่าเธอยังไม่มีโอกาสได้ทำ เพราะวัตถุดิบสำหรับจานนี้หาได้ยากยิ่ง สิ่งนี้ต้องใช้ปลาจวดเหลืองขนาดใหญ่ จากนั้นจึงสกัดไขสันหลังของปลาจวดเหลืองออกมา และนำมาทำเป็นอาหารที่เลิศรส ไขสันหลังปลาจวดเหลืองดูสวยงามราวกับหยกทอง และยังอุดมไปด้วยสารอาหาร จานนี้สามารถสร้างความพึงพอใจอย่างมากให้ลูกค้าเศรษฐีทั้งในด้านรูปลักษณ์และในแง่ของรสชาติ ผู้จัดการถามหัวหน้าเชฟว่าจะซื้อปลาจวดเหลืองใหญ่ได้ที่ไหน หัวหน้าเชฟกล่าวว่าปลาจวดเหลืองขนาดใหญ่นั้นใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว ผู้จัดการบอกว่าหากทำอาหารจานนี้ไม่ได้ เชฟทุกคนจะไม่ได้โบนัสในเดือนนี้ หัวหน้าเชฟบอกว่าเธอพอจะนึกวิธีอื่นออก เธอเริ่มมองหาวัตถุดิบทางเลือก เพื่อใช้แทนที่ไขสันหลังของปลาจวดเหลือง หลังจากเหล่าเชฟทำงานกันอย่างวุ่นวายอยู่ สาม ชั่วโมง เธอก็ปรุงคอหยกมังกรได้สำเร็จ ผู้จัดการสงสัยว่าเธอใช้วัตถุดิบอะไรมาทดแทน หัวหน้าเชฟบอกว่าเธอใช้ไขสันหลังวัวแทน เธอขจัดกลิ่นคาววัวและแช่มันไว้ในซุปปลา เพราะเธอเชื่อว่าลูกค้าเศรษฐีก็ไม่เคยลิ้มรสจานของจริงเช่นกัน เขาเพียงแต่เคยได้ยินมาและสั่งให้พวกเขาทำ ผู้จัดการเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าเศรษฐีด้วยความประหม่า ต่อมาผู้จัดการบอกกับหัวหน้าเชฟว่าลูกค้าเศรษฐีไม่ทันสังเกตเห็นความแตกต่างในรสชาติเลย